เป็นกันหมดแล้ว แล้วลูกจะรอดไหมนี่
เดี๋ยวลูกฉีดวัคซีน บอกขั้นตอนตรงนี้หน่อยไหม ทีมโดยคุณหมอเจมส์ โพสุทธิเกียรติค่ะนะคะ เป็นหัวหน้าทีมของเราวันนี้และพี่วิชัยนะคะผู้ใหญ่ของเราผู้ใหญ่ที่สุดของเราวันนี้พี่วิชัยนะคะ ในแบบประเมินนะคะ
ตัวเนี้ย มา นิดนึงนะมดกัดนะ เสร็จแล้ว สองนิ้วเลย
เดี๋ยวขอได้ไหม เจ๊ อยากเป็นอะไร
เนี่ยลูกได้คนตัวทองที่สุดแล้ว แต่บางครั้งก็หนักนะอย่าให้โมโห
ไม่เคยหนักลูก
ไม่นับไม่นับไม่นับ โอเค
นะครับโดยกลุ่มเป้าหมายก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายเด็ก 5-11 ปีนะครับ ซึ่งเพื่อลดภาระเรื่องการเดินทางเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จะต้องขึ้นไปฉีดที่ในอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็เป็นการบริการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นของผู้ป่วย และ ผู้ที่อยู่บนเกาะปันหยีนะครับ ในเขต 1 2 3 4 นะครับ เพื่อให้ทำให้การเข้าถึงวัคซีนได้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เพื่อให้การเข้าถึงวัคซีนเนี่ยสูงสุดทำให้ ลดความรุนแรง ลดการป่วยจากโรคโควิด-19 นะครับ เป้าหมายสูงสุดก็คืออยากให้เข็มกระตุ้นเนี่ยมากถึง 70-80% นะครับ เพื่อให้คนได้มีภูมิคุ้มกันสูงสุดครับ
ทางหน่วยฉีดวัคซีนอำเภอเมืองพังงา โดยท่านว่าที่ร้อยเอกพงศักดิ์เวชยาวงศ์ท่านนายอำเภอนะครับ ท่านก็ร่วมกับท้องถิ่นท้องที่นะครับ ทางอบต.โดยเฉพาะในพื้นที่ของเกาะปันหยีก็ได้สนับสนุนในเรื่องของเรือบุคลากรต่างๆนะครับ เพื่อจัดเป็น mobile unit นะครับ ที่จะออกมาให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะครับให้เข้าถึงวัคซีนได้มากที่สุดครับ อย่างของนักเลยมากกว้างหนองแนนนะ เรือของฮิวใช่ไหม